ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะในวันนี้นะคะจะพูดถึงทางฝั่งสงครามรัสเซียยูเครนกันต่อ และก็ทางฝั่งของอินโดแปซิฟิกของเรากันบ้างนะคะ ที่ก็มีการเคลื่อนไหวสำคัญนะคะ มากมายหลายอย่างเลย ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงที่ว่าก็คือมันเกิดขึ้นอยู่ในเมืองของโทมานะคะ จากทางฝั่งของรัสเซีย ที่ก็ยูเครนนะคะทำการไปถล่มระบบต่างๆ แล้วก็ทางฝั่งอินโดแปซิฟิกนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาก็จะมีบทบาทมากขึ้น ในการจะมาช่วยเหลือฝั่งฝั่งของไต้หวันนะคะ และป้องกันจากทางฝั่งของจีน ที่ก็เริ่มลุกลามขึ้นเรื่อยๆค่ะวันนี้จะมาพูดถึงตรงนี้กัน คือทางฝั่งของเมืองโทมานะคะ ก็คือ ยู เอ วี ทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ก็ดันถูกระเบิดพร้อมกับทางฝั่งของลูกเรือค่ะ จากรายงานหลายๆที่นะคะ ก็ตรงกันนะคะ แล้วก็จากหน่วยข่าวกรองของยูเครนหรือ เอช ยู อาร์ นะคะ ที่ว่าเมืองโทมานะของรัสเซียนะคะ ที่ก็ยึดในของได้ทางฝั่งของแคว้นซาโปริเซียนะคะ ก็ได้เกิดเหตุสำคัญระเบิดปริศนานะคะ ในอาคารควบคุมอย่าง ยู เอ วี เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองส่วนที่บริเวณตรงนั้นนะคะ ลูกเรือที่เขาควบคุมโดรนอย่าง Skat สามห้าศูนย์ เอ็ม นะคะ ก็เสียชีวิตทั้งหมดเลย ซึ่งเจ้า Skat สามห้าศูนย์ เอ็ม ตัวนี้นะคะ เป็น ยู เอ วี สำหรับลาดตระเวน แล้วก็เป็นสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู ใช้ในเรื่องของระบบแพร่คลื่นสัญญาณต่างๆ แล้วก็เป็นการรบกวนสัญญาณค่ะ ซึ่งระบบควบคุมของมันนะคะ อยู่ห่างจากตัวมันจากแนวหน้านะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตร ก็บ่งชี้ได้นะคะว่ามันเนี่ยโดนจากการเจาะลึกถึงแนวหลังนะคะ จากการป้องกัน ซึ่งตัวมันเนี่ยก็ไม่เห็นนั่นเองก็คือถูกโจมตีไป ซึ่ง เอช ยู อาร์ นะคะ ก็เชื่อว่าการระเบิดดังกล่าวเนี่ยก็ถูกการวางความช่วยเหลือจากการที่เครือข่ายภายในนะคะ อาจจะทำในเรื่องของตรงนี้ รวมถึงมันไม่มีการยืนยันชัดเจนนะคะ ว่ามันเป็นผลงานของหน่วยพิเศษของยูเครน กลุ่มใต้ดินหรือว่า ยู เอ วี ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เป็น ยู เอ วี แบบล่องหนนะคะ ที่ทางฝั่งของยูเครนก็นำมาใช้ ซึ่งความสำคัญในดังกล่าวนะคะ คือเจ้า Skat สามห้าศูนย์ เอ็ม ตัวนี้นะคะ มันไม่ใช่ ยู เอ วี ธรรมดาอีกด้วย แต่มันเป็นถึงแพลตฟอร์มสงครามอิเล็กทรอนิกส์หรือ อี ดับเบิลยู นะคะ ลอยฟ้าที่มีบทบาทสำคัญนะคะ ในการตัดสัญญาณอย่าง Starlink ยู เอ วี จากทางฝั่งของยูเครน แล้วก็เป็นการส่งเป้าหมายถึงหน่วยปืนใหญ่ต่างๆนะคะ ในการโจมตี ซึ่งการสูญเสียลูกเรือไปพร้อมกันนี้นะคะ ก็ไม่เพียงแค่ตัดขีดความสามารถของรัสเซียในด้านของ ไอ เอส อาร์ แล้วก็ อี ดับเบิลยู อีกด้วย แต่มันยังเป็นสัญญาณเตือนนะคะ ว่าในเมืองของโทมัสเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ถ้าในเรื่องของการจะเอาปืนใหญ่นะคะ มาติดตั้งเนี่ยก็จะไม่ปลอดภัยอีก แล้วก็ทั้งในเรื่องของศูนย์บัญชาการต่างๆ บริเวณแห่งนี้เนี่ยก็จะติดตั้งและอยู่ยากมากขึ้นค่ะ แล้วก็มาที่ทางฝั่งของโลกอีกทางฝั่งนึงนะคะ อย่างอินโดแปซิฟิกค่ะ ก็เกิดขึ้นในทะเลของออสเตรเลียนะคะ ที่กองทัพของสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้ทำการทดสอบยิงขีปนาวุธอย่าง SM-6 จากระบบอย่าง Typhon Launcher ซึ่งก็ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกนะคะ โดยมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายของเรือเป้าหมายในทะเลอย่าง Coral Sea ค่ะ ซึ่งเจ้าขีปนาวุธอย่าง SM-6 นะคะ หรือ Standard Missile หก เดิมทีตัวนี้มันเป็นขีปนาวุธป้องกันอากาศ แล้วก็ขีปนาวุธจากเรือพิฆาตอย่างอาร์กิสนะคะ แต่ตัวมันเนี่ยก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ปรับให้ยิงจากภาคพื้นดิน แล้วก็โจมตีเรือผิวน้ำได้ ก็คือคล้ายๆกับขีปนาวุธระยะไกลนั่นเอง และเจ้าระบบอย่าง Typhon Launcher ตัวนี้ก็พัฒนามาจาก Lockheed Martin นะคะ ที่ก็พัฒนาเจ้าตัวนี้ติดกับบนรถบรรทุก เพื่อสามารถยิงขีปนาวุธได้ทั้งในเรื่องของโทมาฮอคหรือว่าเจ้า SM-6 เช่นกันในจากภาคพื้น ก็จะใช้แพลตฟอร์มนะคะ อย่างเจ้า เอ็ม เค เจ็ดสิบ Launcher ตัวเดิมนะคะ ในการติดตั้งเจ้าตัวนี้ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ ที่ก็มีการใช้เจ้า SM-6 จากการยิงฐานบกในต่างประเทศอีกด้วย เพราะปกตินะคะ เจ้าตัวนี้จะใช้ในภารกิจต่างๆ ที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็นำไปใช้ ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่มาใช้ในทางฝั่งของออสเตรเลียค่ะ ซึ่งความหมายของมันนะคะ ในเชิงของยุทธศาสตร์เลยนะคะ ก็คือมันเป็นสัญญาณชัดเจนว่ากองทัพบกของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในสงครามของเรือ แล้วก็การควบคุมทะเลต่างๆ ที่ก็ไม่เป็นแค่ทัพเรืออย่างเดียวเท่านั้น และเจ้า SM-6 นะคะ ก็สามารถทำหน้าที่เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือ และก็สามารถต่อต้านขีปนาวุธในลูกเดียวอีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่สามารถครอบคลุมได้ทั้งในอินโดแปซิฟิกของเราเลยนะคะ ก็คือมันมีหน้าที่บทบาทหลายอย่าง เป็น multi-role นะคะ นี่ก็สามารถเป็นขีปนาวุธได้ สามารถเป็นการโจมตีต้านได้เช่นกัน และในขณะที่เขานะคะทำการทดลองในออสเตรเลียเช่นกันนะคะ เขาก็ได้ส่งเครื่องบินอย่างเจ้า F สามสิบห้า เอ สอง ลำแรกนะคะ ไปจอดฐานทัพอย่าง Clark Air Base ในฟิลิปปินส์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเช่นกันด้วย ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะในประวัติศาสตร์การของ F สามสิบห้า นะคะ ซึ่งภารกิจของมันนะคะคือการฝึกซ้อมร่วมกับกองทัพอากาศของฟิลิปปินส์เช่นเคยค่ะ เช่นในเรื่องของการสาธิตการใช้สภาพอากาศแปซิฟิก แล้วก็เป็นการเตรียมสร้างแนวทางนะคะสำหรับการติดตั้งอาวุธถาวรอีกด้วย ก็จะคล้ายกับทางฝั่งของญี่ปุ่นนะคะ ที่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาส่งเจ้า เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ไปทางฝั่งของญี่ปุ่น แล้วก็ทำการฝึกซ้อมต่างๆ บวกการจะติดตั้งถาวรเช่นกันด้วย ซึ่งความเคลื่อนไหวในครั้งนี้นะคะ ก็เชื่อมโยงเกี่ยวกับในเรื่องของการเปิดฐานใหม่ของสหรัฐอเมริกา สี่ แห่งในฟิลิปปินส์นะคะ ภายใต้โครงการอย่าง อี ดี ซี เอ นะคะ ที่เขาก็ทำการไว้รวมถึงก็เป็นการฝึกซ้อมแบบบาลิคาทันนะคะ ที่ก็เพิ่งจบไปเช่นกันด้วย ก็จะเป็นการเผชิญหน้าในเรือยามฝั่งของจีนนะคะ แล้วก็ฟิลิปปินส์ใน Second Thomas Shoal อีกด้วย ก็คือเป็นการปะทะหน้ากับจีนเช่นกันเลยนะคะ ว่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีผลแค่ทางฝั่งเดียวนะ คือสหรัฐอเมริกาก็พร้อมจะมีผลเช่นกันด้วย ซึ่งถ้ามองแบบนัยนะนะคะ ก็คือจีนเนี่ยเขาอาจจะตีความได้ว่ามันเป็นการล้อมรอบนะคะ โดยตรงจากแนวฐานทัพในญี่ปุ่น ไต้หวัน ฟิลิปปินส์จนถึงออสเตรเลียเช่นกันและเจ้า เอฟ สามสิบห้า นะคะ ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มสำหรับ Future Weapon นะคะ สั่ง อย่างในเรื่องของขีปนาวุธอย่าง Stormbreaker เอ จี เอ็ม แปดแปด จี แล้วก็ เอ ไอ Enhanced Targeting นะคะ ที่ก็เป็นฝันร้ายของจีนโดยตรงด้วย ถ้าสมมติเหล่านี้นะคะ สามารถโจมตีกลับไปได้เช่นกัน ด้วยสามเรื่องนี้นะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าคือยูเครนเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของการแทรกซึม สงครามอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ หรือ อี ดับเบิลยู แล้วก็ ยู เอ วี นะคะ เพื่อทำลายจุดศูนย์กลางควบคุม ยู เอ วี ของรัสเซีย และทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็แสดงเห็นนะคะว่าขีปนาวุธรุนแรงนะคะ อย่างเจ้า SM-6 เนี่ย ก็ไม่จำเป็นนะคะว่ามันเนี่ยจะต้องยิงจากเรืออีกต่อไป มันก็สามารถติดแบบภาคพื้นได้ แล้วก็สามารถโจมตีรบได้เช่นกัน ก็จะเปรียบเสมือนกับมันนะคะ เป็นขีปนาวุธระยะไกลได้ด้วย และการส่งเจ้า F-35 ไปยังฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ก็คือการกรุยทางนะคะสำหรับแนวป้องกันใหม่ในทะเลจีนใต้ค่ะ โดยทั้งหมดนี้นะคะก็ชี้ได้ว่าทั้งในยูเครนและอินโดแปซิฟิกนะคะก็กำลังเข้าสู่ในยุคใหม่ของสงครามแบบอาจสามารถมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้ามมิติมากขึ้น ซึ่งโดรนต่างๆ เอ ไอ ขีปนาวุธพิสัยไกล และก็การปฏิบัติการผสมผสานระหว่างทัพ เรือบกอากาศต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปในอนาคตอีกด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ